ค่ะวันนี้แก้วพอใจเกษตรจะมาสังเกตการณ์ แม่หมูที่ว่าเจ็บขาหลังด้านซ้ายนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามของการใส่ดินเข้าไปในคอกหมูนะคะ ค่ะ ก็ถามว่าดีขึ้นไหม ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าแม่หมูมีความพยายามที่จะลุกขึ้นมากิน ถึงแม้ขาหลังจะยืนได้ไม่เต็มที่ แต่ก็มีความตั้งใจ มีความอยากกินอาหาร ตอนนี้เราให้อาหารน้ำนะคะ เพราะว่า ข้าวรำ แกเบื่อค่ะ ให้แล้วไม่กิน พอเป็นอาหารน้ำอย่างเดียว โอเคค่ะ กินได้ปกติ ถือว่า ผลเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง ถึงแม้แต่ยังไม่หาย แต่ก็ยังทำให้ชื่นใจได้ว่า เออ เขายังสามารถขึ้นมาลุกกินเอง โดยที่เราไม่ต้องป้อน ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เป็นคนสังเกตการณ์วันที่สามนะคะ มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันค่ะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ